<chuckles> พี่บีบีผมไงผู้ชายว่างั้น <chuckles> ต้นตองบอก <chuckles> เออ น่ารัก ขอบคุณมากครับผม พามาชมบรรยากาศ กลับขึ้นมาด้านบน บรรยากาศดีนะฮะ ลมเย็นๆสบายๆ ทางด้านนู้นก็เริ่มดนตรีบรรเลงแล้ว โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ทำดีจ้าบีบีเขาบรรยากาศดีมากเลย ไม่ได้พาดูตั้งแต่ทางเดินเข้ามาทางเดินก็สวย มีห้องพักแบบว่าชิลๆชิคๆด้วย พาดูมุมนี้อีกทีหนึ่งบีบียังไม่ได้ชมนะครับผม ดวงอาทิตย์กำลังคล้อยต่ำลง อาหาร อาหารไม่แพงนะครับผม อาหารที่นี่ไม่แพงแต่ว่า เอ่อ รสชาติก็จะไม่เข้มข้นเท่าไหร่นะครับ จะมีร้านที่แบบว่า เอ่อ รสชาติเข้มข้นแบบ แล้วก็มีอะคูสติก มีเพลงแบบว่ายุค เก้าศูนย์ อะไรเงี้ย มีชื่อร้านกงพะเนียงทางด้านนู้นนะ ทางด้านทิศตะวันตกนู้นนะ อาหารจะอร่อยกว่า แต่ทีนี้ก็จะเป็นแบบอาหารกลางๆที่แบบว่าทุกคนทานได้อะไรเงี้ย ไม่ ไม่อาจจะไม่เหมาะกับคนที่แบบว่าชอบดื่มดริงก์เท่าไหร่ <chuckles> โอเคนะครับผม ป้าเดือนสวัสดีครับ ป้าเดือนสวัสดีครับ สวัสดีทุกบ้านนะครับ จากป้าเดือนครับ พา พามาชมแม่น้ำโขงครับ ป้าเดือนวันนี้ อ๋อ ธัญภามาตาม มาตามด้วย ขอบคุณมากครับผม ตามบีบีมาค่ะ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากๆ ชมบรรยากาศยามเย็นที่ริมแม่น้ำโขงกันครับผม พี่ธัญญานะครับ ขอบคุณพี่ธัญญามากเลยครับ ที่มาเที่ยวด้วยกันครับ ทางด้านนู้นก็กำลังเริ่มทานอาหารกันแล้วครับผม นี่เป็นบรรยากาศริมโขงนะครับ ป้าเดือน พี่ธัญญาครับผม น้องๆก็กำลังทำความสะอาดทางด้านนะ ให้พื้นสวยๆ เดี๋ยวจะพาไปชมถนนคนเดินนะครับ อีกสักครู่น่าจะประมาณสัก หกโมงครึ่งนะครับ บรรยากาศกำลังดี หกโมงครึ่งเดี๋ยวจะพาไปเดินถนนคนเดินเขมราฐนะครับผม ถ้าอ่าไม่ได้มาในไลฟ์ก็ตามชมทีหลังก็ได้นะครับผม สำหรับ สำหรับช็อตนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจครับผม ครับ สำหรับ สำหรับ สำหรับการถ่ายทอดสดครั้งนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย